ทุกคนนะคะจะมาถักเปียกันค่ะ ส่วนทุกคนถักเปียเดี๋ยวเรานะคะ จะไปเริ่มเลยแหวกตรงกลางออกนะคะ ให้เท่ากันเลยเนาะ แล้วเรานะคะก็จะ แบ่งผมนะคะ คือเราจะเริ่มถัก นะคะ แบ่งกลางทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะแล้วเรานะคะมัดข้างหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมัด ข้าง ซ้ายแล้วกันนะคะ นี่เลย ผมแล้วก็มัดอย่างนี้นะคะมัดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มถักข้างขวากัน ให้ดูเลยนะคะทุกคน คือเดี๋ยว ต้องหันนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะดูนะคะทุกคน ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ ถัก ตอนหลังนะคะ ให้เราแบ่งผมเป็นสามส่วนแบบนี้ให้เท่ากันนะคะ ขวาทับซ้ายนะคะคือหน้าทับตรงกลาง แล้วก็ซ้ายทับข้างหลังทับตรงกลางค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ข้างล่างสุดนะคะทับ ช่อตรงกลางนะคะ ช่อตรงหลังทับตรงกลางเหมือนเดิมสลับไปสลับมาทำซ้ำๆเรื่อยๆจนกว่าเสร็จเลยนะคะทำเลยค่ะ ถักเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะก็จะเป็นเปียแล้วนะ เปียสวยๆถักไปโรงเรียนได้เลยนะคะ ตาด้วยมัดด้วยนะคะ มัดแล้ว เดี๋ยวเรามัดกันเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมัดกันอยู่เนาะ นี่ค่ะทุกคนเราก็มัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกับข้างขวาที่เราถักเมื่อกี้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราถักเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวหันเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ แบ่ง3ช่อเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะ ทับเดี๋ยวนี้เราจะสลับซ้ายสลับขวาเอานะคะ ช่อแรกนะคะ ทับช่อตรงกลางนะทุกคน แล้วก็ช่อ สุดท้ายนะคะ ให้มาทับช่อตรงกลางเหมือนกันสลับไปสลับมาเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำสอนถักเปียสองข้างแบบทำแบบตะขาบนะคะทุกคน โอเคค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ เริ่มมัดกันเลย โอเคค่ะ เราก็กำลังจะมัดอยู่นะคะ มัดเลย โอเคค่ะ เราก็มัดเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะทุกคน ก็พอได้นะ ก็ไม่ได้อะไรมาก คือเราแต่งเป็นชุดนอนนะคะ เราจะมาอัดคลิปนะคะ นี่เลย สวยไหมคะทุกคน ทุกคนถักตามได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เยี่ยมมากๆเลย ดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนเลยนะ